ขึ้นนั่งตั้งทีนาทีเนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ
เพิ่นจังไดเพิ่นไม่เร็วแล้ว
หลังจากที่ ตื่นมาแล้วก็ จะเอาน้ำให้กินนะคะ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า ได้งีบหน่อยสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ
กำลังบ่ไม่เท่า โปรกำลังหรือว่ากลมลงนี่
ก็เยี่ยวออกบ้างแล้วนะคะก็
เว้ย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 เด้อเว้ยโปรกำลังเว้ย
เห็นเขาลุกได้ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ
เว้ยเว้ย เยอะเยอะเด้อเว้ย
ก็จะมีทางกวยอาเจียงนะคะมาช่วย
เว้ยเว้ย
ตักน้ำให้ด้วย แล้วก็จะมี
เว้ยเว้ยเออ
ควานเตอร์นะคะ
มา
ช่อง
เว้ยเว้ย
น้องบุญส่งพลายธันวานะคะมานอนเฝ้าจน
มามามา มา มา
พลายศิริมงคลนอนหลับด้วยเลยนะคะ
มา มา มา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 จูมามาได้มา เออมามามา มา
วันนี้ควานเตอร์ก็ได้
เฮ้ย
ขี่คอพลายศิริมงคลนะคะ
มามามา
โอ้อยาก
มามา
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนผมไปลงไปหาสร้างก่อน
ขี่มากครั้งแรก
มามา
อนาคตมันคือสิยาวไปเดี๋ยวผมมาโหลดใหม่
มา
กำลังได้เจ็ดหนึ่งเว้ย
มา มามามา
สิบชั่วโมงก็บ่แล้วหรอก
มามามา มา
ว่าจะสัมภาษณ์ควานเต้ยหน่อยว่าได้ขี่คอช้างงาครั้งแรกมีความรู้สึกยังไงก็คงจะเป็น
มามา
คลิปถัดไปนะคะ ไม่รู้คลิปไหน
มา มาดาวไปเลยโบอันนี้
ก็จะ
เอ้ยมา
สัมภาษณ์ควานโอ๊ตเหมือนกันนะคะ
กำลังเลย
น้ำ
มา มาทำไม
น้ำก็ไม่ยอมมากินนะคะนี่เรียกเรียก
เออมามา มามา มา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  เออมาเขาช่วยมา
ก็ยังรับรู้
มา
ได้บ้าง
มากำลังไว้ มามามา
แม่ควานก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ
อยู่ไว้อยู่ไว้ มาดมามามา มา ยิงนี่กูมามามา หนึ่งจำมาซื้อ มามามา
ก็เมื่อวานนะคะมีช่อง
เยอะเยอะเยอะ มามามาจะได้มา
Family สีทับไทยมาถ่ายช่วงที่
มานะ
ขลุดนะคะ
ไว้ไว้
เผอิญว่ามองไปนี่ก็จะเห็นฤาษีนะคะชุดขาว
มามามา มา มามา
นั่งบน
เยอะเยอะ
หัวพลายศิริมงคลนะคะ
อ๋อไว้ไว้
เผอิญว่าควานหมายมาโบกก็เลยลองเข้าไปดูก็ เหมือนฤาษีใส่ใส่ชุดขาวนะคะ แล้วก็มีประคำ
เยอะเยอะ
ไว้ที่เขาแขวนไว้ที่คอฤาษีนะคะ
ไว้ไว้
ก็ เหมือนมากเลยนะคะ สงสัย
ไว้ดาวem lăngไว้
เทวดามาคุ้มครองปกปักรักษาไม่ให้พลายศิริมงคลไปทางอื่นนะคะ
ไว้ไว้
เห็นรูปแล้วก็ขนลุกเลยนะคะ เห็น ที่ เขาลงคลิป ที่เจอฤาษีนั่งบน หัวพลายศิริมงคลนะคะ คอช้าง
ว่าด้านนั่งเลย ว่าด้านห้องนี่
เอารีบกิน
ว่าด้านห้องไป นี่เหรอ
ทำแบบนี้ก็
เออเกิดว่าด้านเอาอีก
เป็นแบบนี้ก็ให้ กระโดดใส่ควานโอ๊ตยังจะดีกว่านะคะเห็นแบบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ไม่ดี
ด้าน
เดินไปวนไปวนมากับควานยังจะดีกว่านะคะ
เออเออ เออ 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 เออ
พี่ควานไล่ไปกินน้ำ
เออ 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 เออ
ใช้หอกบังคับเขาโปรดใช้วิจารณญาณนะคะไม่
เออ เออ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 
อยากให้เขาได้กินน้ำบ้างนะคะนี่ไม่ยอมกินน้ำตั้งแต่ เช้าแล้ว
เออ แล้วไอ้ว่าจีดักดักดักสูงบน ดักดักพอได้ไว้พวกกำลัง
ฉีดยาแก้ยาซึมไป
เออมาได้เออ
สองดอกสองเข็มนะคะ
เออ
เมื่อเช้า
อ๋อ
เมื่อวานโดนเข็มหนึ่งเมื่อเช้าก็อีกเข็มหนึ่งก็ ค่อยยังชั่วหน่อย เอากินน้ำเร็ว
กำลังเจ้า
มีกำลังกระโดดใส่คอนโอ๊ตอีก
พึ่งยังว่าดักกูสูงบนนะบน ดักดักกูสูงบนนะดัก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  ดักสูงบนนะบนดักกูสูงบนนะบน ดักยกดักบนดักดัก ดักดักดักกูสูงบนดัก ดัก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  ดักดักสูงบนดักดักบนดัก ดักดักดักสูงบนนะบน ดักบนสูงบนนะบนดักบน ดักดักดักสูงบนดักดักดักยกดักบน
ตักน้ำไม่ยอมตักเลยนะคะนี่
ดักดัก ความมือนั่นนะดัก นี่ก็คือทำเบื่อจูดักดักดักสูงบนนะบนดักบน อย่าเลยจะไปดักสูงบน ดักดัก ดักบนสูงดักบนดัก ดักบนสูงบนนะบนดัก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 สูงบนนะดัก ยกดักสูงบนดัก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 สูงบนนะบนสูงบน
อืมตักเลยนะเออ กินเลยลูก
สูง ดักบนสูงบนนะบนสูงบน สูงบน สูงสูงบนสูงบนนะบนบน สูงสูง บนนะบน สูงบนบนสูงบนบนบนสูงบนตากบนสูง บนเลยบนตากบนสูงบนเลยบน บน สูงบนไอ้ตากสูงบนเลยไหมเฮ้ยบนสูงบน
กินน้ำหน่อยเร็ว
ตากบนสูง บนเลยบน ตากบนสูงบนเลยบนบนสูงบน สูงบนเลยบนสูงบนเลยบน สูงบนเลยบนตากบนสูงบนเลย เอาได้มาขึ้นเลย มาโดนลักไป มาได้ผมนั่งเลยไหมเนาะ มาได้มาสู้แล้วก็ได้
ว่าตุ้มลงมา
อืม มาได้ไม่อันนี้ตรงไม่ได้ตักสูงบนตัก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  ตักไว้เท่า ตัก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 
น้ำไม่ยอมกินเลยเราดูช่วงเย็นไม่รู้จะกินหรือเปล่านะคะ
โอ้โหโอ้โหก่อนลดแล้ว เตะดูว่าว่ากันเลยบุ อย่าเซฟเร็ว ต้องต้องก็ละหืออ่ะโอ้โห ได้
ดูจาก รูปร่างหน้าตาก็ไม่มีร่องรอย
นี่
หอกนะคะสังเกตได้
เราไปเลยปืน ปืนเลย
ได้ มาตู้งอครับ
เลย
มาตู้งอไป
นั่งเลย
ไป
พึ่ง จะไป เสียเสียไม่หมดแล้ว
กินอ้อยกินอ้อย
เอาไปเช่าเลยพูดเราพูดเลย
มันกินกล้วยบ่นั่น
นี่เราได้ไทยสลักก็ดีกว่าเขาได้ดึง
กินเยอะๆกินเร็วๆจะได้มีแรงกระโดดใส่ควาน
ลืม เดี๋ยวมาเจอ ไปเราเมื่อแบบเราเสียอยู่ ยืนมาดิ มาตากวงแกนะ
พังวาสนาก็ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างหลังนะคะ
มันไม่น่าถูกนะเออกันยาก
ไม่ไปไหนเลย
ไปก็ว่าดูที่เขา เออ
เรื่องดู เรื่องนี้
ดูทำบ้านจ้ะ
คลิปนี้เห็นเขากินได้หน่อยแม่ควานก็ชื่นใจชื่นขึ้นมาหน่อยนะคะ
บ้านบ้านไม่เคยจะมาไป อันล่อเธอเลยยังไงไป
ตอนเมื่อเช้าก็
อันนี้ช่วงเวลาตัวมันคือเล็กป้อมเลยนั่น
แน่นอกมาก
เล็กป้อมเราหุ่นลองยิงแล้วเล็กจักกันเลยจะไปดู
พูดไม่ออก
เออบุญ ช่วงนั้นหนึ่งหัวนี่จะได้หาได้ซะ เออมันไม่เล็กมันนี่ดูไปได้หน่อย มัน
แต่นอกจากบุญน้องว่าจูนาบุญก็ไปทางการสุดเลย
นี่เราตัวยังมันไปเอามาเทียนมีตัวมีสกิดบนนี้ มันอะไรกัน เออจีนะเลยมาดิมาจะสมุการดีสกิดอยู่นะ
ดิ้งดิ้งของบุญนะ
อะไรดีว่า
กินไปตาก็หลับไปนะคะ
เรา เราเจอขึ้นมาเลยหมูด้งเลยนะ
เพลียมาก
เขาเขา
หลับอีกแล้วนะคะเนี่ย
เขาเขานั่นเหรอ เขาฟังเลย
เดี๋ยวจ้า
หลับอ้อยคาปากเลยนะคะ
โอ้ก็
นะ
อ่าช่างโอ้ก็นะครับแต่ว่าตัวอยู่ที่
หายดิหายเร็วๆ จะได้เส้นหัวหมูให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา
อาจารย์นี่จะบาไปมาแล้วกัน
ไม่รู้ว่าควานโอ๊ตเขาบนไว้กี่หัวนะคะ
ไป โอ้ตัวตัวเมโซ่มาทุกทีอาจจะลบจะลบจุดนี้ ทุกทีห้อยกัน พอโดแจกเยี่ยงนี้ โอ้บูเป็นแจกเยี่ยงห้อยไปโอ้ควรนำไปไอ้กินไม่นึง บูแจกเยี่ยงนะโอ้หอยโอ้ อยากเป็น
หลับอ้อยคาปาก
เอาชอบได้ คือไอ้อังกฤษคอมอ้อๆนั่นฮะ อังกฤษผมป้อนกูแค่พื้นเลย เลยละที่หน้าเลย
อืม
เอาให้ เอาไปเรียกกัน เอาไปละที่หน้าเลย เอาไปทางที่ห้าได้
ตอนนี้ก็ฝนรินๆนะคะก็ค่อยยังชั่วหน่อยให้ร่างกายเขาได้
คือมัน จะเอาเจ็บพื้น
รับน้ำฝนเย็นๆ เพราะว่ายิงยาเมื่อวานก็ จะร้อนใน ข้างในนะคะ
เขาคุณจะมาบ้าง
ร้อนต่อระบบข้างใน ระบบลำไส้
ว่า เอา เอาจัดเยอะเลยครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณ
เอาคิดดูจริงนะ
ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้ควานโอ๊ตและชาวช้าง แล้วก็
เราชอบที่
เป็นห่วงพลายศิริมงคลนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ เสียงเบาไปหน่อยนะคะ เพราะว่า แม่ควานไม่มีอารมณ์ที่จะขำ มากเนี่ย ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ